สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องชนิดของคำต่อนะคะ จากคราวที่แล้วที่เราเรียนเรื่องคำนามและคำสรรพนามไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำกริยานะคะ คำกริยาคือคำที่แสดงการกระทำหรืออาการของคนและสัตว์ แบ่งออกเป็น 4 ประเภท 1. กริยาไม่ต้องมีกรรมมารับ หรือเราเรียกว่าอากรรมกริยา เป็นคำกริยาที่มีความหมายสมบูรณ์อยู่ในตัวแล้วนะคะ ไม่ต้องมีกรรมมารับ เช่น นกบิน น้ำไหล สุนัขเห่า นะคะ สังเกตดูว่าไม่มีกรรมมารับนะคะ ก็จะเป็นประโยคที่เราสื่อสารกันรู้เรื่องนะคะ 2. กริยาที่ต้องมีกรรมมารับ หรือเรียกว่าสกรรมกริยานะคะ เป็นคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารับจึงจะได้ใจความสมบูรณ์นะคะ เช่น นองอ่านหนังสือ ก็จะมีหนังสือเป็นกรรมนะคะ ถ้าเราจะบอกว่านองอ่าน ประโยคก็จะไม่สมบูรณ์นะคะ พ่อตัดกระดาษ ประโยคนี้ก็จะมีคำว่ากระดาษเป็นกรรมมารับนะคะ 3. กริยาต้องมีส่วนเติมเต็ม หรือเราเรียกว่าวิกตัตถกริยานะคะ วิกตัตถกริยานะคะ เป็นกริยาที่ต้องอาศัยคำนามหรือคำสรรพนามมารับประโยค จึงจะมีความสมบูรณ์ ก็จะมีคำว่าเป็น ดุจ เหมือน คล้าย ราวกับ เพียง คือ เท่า เช่น ดูประโยคนี้นะคะ เขาเหมือนพ่อ เห็นไหมคะ ต่อจากคำว่าเหมือนจะต้องมีคำนามหรือสรรพนามมารับนะคะ เขาเหมือนพ่อนะคะ ประโยคที่สอง แมวคล้ายเสือนะคะ แมวคล้าย คล้ายอะไร ก็คือคล้ายเสือก็มีคำนามมารับนะคะ ประเภทที่ 4 กริยาช่วยหรือกริยานุเคราะห์นะคะ เป็นคำกริยาที่ทำหน้าที่ช่วยคำกริยาอื่น เพื่อให้มีความหมายชัดเจนขึ้น ได้แก่คำว่า จะ อาจ ต้อง ควร จง รอ เถอะ แล้ว เช่น ดูประโยคแรกนะคะ สันติจะไปห้องสมุด สันติจะไปห้องสมุด กริยาในที่นี้คือคำว่าไปนะคะ แต่ว่ามีกริยาช่วยก็คือคำว่าจะนะคะ เรียกว่ากริยาช่วย ประโยคที่สอง น้ำอาจท่วม คำว่าอาจ เป็นกริยานุเคราะห์หรือกริยาช่วยนั่นเองนะคะ แล้วประโยคที่3น้องนอนแล้ว น้องนอนแล้วนะคะคำว่าแล้วเป็นกริยาช่วยหรือกริยานุเคราะห์นั่นเองค่ะ ประเภทของคำต่อจากคำกริยานะคะคำวิเศษ คำวิเศษจะทำหน้าที่ขยายหรือประกอบคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษเพื่อให้ได้ความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะคำวิเศษคือจะเป็นคำที่อยู่ในประโยคแล้วทำให้เราเข้าใจความหมายได้มากขึ้นนะคะลองดูตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ นักเรียนลองดูประโยคต่อไปนี้นะคะ ดอกจำปีมีกลิ่นหอม คำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าหอมนะคะ เขาไปโรงเรียนแต่เช้าขีดเส้นใต้คำว่าแต่เช้า บ้านของฉันอยู่ใกล้โรงเรียน ขีดเส้นใต้คำว่าใกล้ มานะร้องเพลงไพเราะนะคะขีดเส้นใต้คำว่าไพเราะ คำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคที่เราอ่านมา ก็คือคำวิเศษนะคะเห็นไหมคะจะเป็นคำที่อยู่ต่อท้ายกริยาก็ได้หรือต่อคำนามก็ได้นะคะคือขยายประโยคให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเราถือว่าเป็นคำวิเศษนะคะ คำวิเศษจะแยกออกได้10ลักษณะนะคะนักเรียนนะคะค่อยๆดูไปนะคะอันที่1บอกลักษณะ เราจะบอกลักษณะคนหรือสัตว์สิ่งของว่าสูงเตี้ยใหญ่เบากว้างยาวแคบ กลมแบน นุ่มผอมหอม อ้วน ดำขาวช้าเร็วนะคะพวกนี้เป็นบอกลักษณะทั้งนั้นเลยดูตัวอย่างประโยคนะคะเขาตัวสูง แมวสีเทาเห็นไหมคะ แม่ใส่เสื้อใหม่ นิดวิ่งเร็ว เต่าเดินช้า อันนี้บอกลักษณะอาการของคนสัตว์สิ่งของค่ะ 2. คำวิเศษบอกจำนวนนะคะคำที่บอกจำนวนก็คือคำว่ามากน้อยทั้งหมด หรือว่าบอกเป็นตัวเลขนะคะเช่น บางคนชอบกินมาก คำว่ามากเห็นไหมคะบอกจำนวนใช่ไหมคะ ส้มทั้งหมดเป็นของพวกเรา ส้มทั้งหมดเป็นของพวกเราก็คือบอกจำนวนนะคะ 3. คำวิเศษบอกเวลา คำที่บอกเวลาก็ได้แก่อะไรล่ะนักเรียน เช้าสาย บ่ายเย็น พวกนี้นะคะ ดูประโยคนะคะ ฝ้ายไปโรงเรียนก่อนนิด ไปโรงเรียนก่อนนิดนะคะ แม่เข้านอนทีหลังลูก เห็นไหมคะ มันบอกเวลาก็คือเป็นคำวิเศษนะคะ คำวิเศษบอกสถานที่นักเรียนก็ได้แต่คำว่าบนล่าง ใกล้ไกล เหนือใต้พวกนี้นะคะ ดูตัวอย่างประโยค ไก่เดินอยู่หน้ากล้อง แม่อยู่ชั้นบน ฉันอยู่ชั้นล่าง เห็นไหมคะ บอกสถานที่นะคะ คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะแน่นอน ได้แก่คำว่านี้นั้น โน่น โน้น เช่น ห้องนี้ทำความสะอาดแล้ว คำว่านี้นะคะ ชี้เฉพาะนะคะ สมุดเล่มนั้นเป็นของฉัน คำว่านั้น ชี้เฉพาะ 6. คำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ ได้แก่คำว่าใด ไหน อะไร อย่างไร อื่นๆ เช่น เธอจะทำอะไรก็ทำเถิด หรือประโยคที่ว่าคนอื่นๆไปปั่นจักรยานกันหมดแล้ว นะคะ ไม่ได้ชี้เฉพาะนะคะ ประโยคแบบนี้ 7. คำวิเศษบอกเนื้อความเป็นคำถาม แล้วก็จะเห็นคำว่าอะไร อย่างไร ไหน ทำไม เช่น ประโยคว่า การอ่านหนังสือในห้องสมุดควรปฏิบัติอย่างไร หรือประโยคที่ว่าตัวอะไรอยู่ใต้โต๊ะ นะคะ อันนี้เนื้อความเป็นคำถาม 8. คำวิเศษบอกความปฏิเสธ ได้แก่คำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ผมไม่ได้ทำความผิด ผมไม่ได้ทำความผิดนะคะ หรือประโยคที่ว่าร่มคันนี้ไม่ใช่ร่มของเธอนะคะ ประโยคจะมี คำปฏิเสธอยู่ในประโยคนะคะ 9. คำวิเศษบอกคำขานรับ ก็ได้แก่คำว่าคะ ค่ะ ขา ครับ จ๊ะ จ๋า เช่น คุณแม่ครับ อันนี้นะ เห็นไหมคะคำว่าครับเป็นคำวิเศษนะคะ ชนิดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู นะคะทีนี้เราทราบแล้วนะคะคำว่าครับค่ะจ้ะจ๋านะคะ เป็นคำวิเศษอย่างหนึ่งนะคะ 10 คำวิเศษเชื่อมคำหรือข้อความ ได้แก่คำว่าที่ ซึ่ง อัน เช่น เขาคิดอย่างที่เธอคิด มีคำว่าที่นะคะ เชื่อมคำหรือข้อความนะคะ พ่อแม่มีพระคุณอันหาที่สุดมิได้ คำว่าอันเชื่อมประโยคกันนะคะ เป็นคำวิเศษชนิดหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ เรื่องคำกริยาคำวิเศษ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 50 และหน้า 51 นะคะ นักเรียนดูตัวอย่างจากเพื่อนที่ส่งมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ